ณ ลานจอดรถที่ดูธรรมดาธรรมดาแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกานะครับมีความลึกลับอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ครับนั่นก็คือก้อนหินนะครับที่สามารถดึงดูดรถนะครับให้มาเกยมันหรือมาชนมันเนี่ยเป็น10 คันเลยนะครับราวกับว่ามันไม่มีก้อนหินก้อนนี้อยู่บนโลกนะครับกว่าจะรู้ตัวเนี่ยก็ชนมันไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูเรื่องนี้กันนะครับ ก้อนหินก้อนนี้นะครับ เป็นก้อนหินที่มีความโด่งดังในโลกโซเชียลมากๆเลยนะครับเนื่องจากมันนะครับถูกรถชนนะครับซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็น10 คันเลยครับที่นี่นะครับเหมือนเป็นที่พักรถนะครับเวลาขับรถไกลๆก็จะมีที่พักรถใช่ไหมที่นี่ก็จะมีพวกห้างสรรพสินค้าที่เอาไว้กินข้าวอะไรแบบนี้นะครับและนี่ก็เป็นก้อนหินก้อนหนึ่งนะครับที่ถูกตั้งอยู่ตรงนี้นะครับรู้สึกว่าตรงนี้จะมี3ก้อนด้วยกันนะครับท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าครับว่าทำไมตรงนี้ถึงมีก้อนหินนะครับอยู่ๆก็มีก้อนหินถึง3ก้อนเลยนะครับแล้วก็จะคงมีท่านผู้ชมหลายๆคนก็คงคิดว่าแล้วเขาจะเอาก้อนหินมาตั้งให้รถชนทำไมเขาไม่เอาก้อนหินออกไปเลยเนี่ยเรื่องราวมันมีอยู่ว่านะครับเมื่อก่อนนะครับก้อนหิน3ก้อนนี้เนี่ยก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอกท่านผู้ชมมันก็เป็นเพียงแค่สนามหญ้าเปล่าๆนะครับที่เขาปูไว้แถวนี้นะครับแต่มันมีคนที่นิสัยเสียนะครับเวลาเลี้ยวรถเนี่ยเขาจะชอบเลี้ยวแบบนี้ฮะเลี้ยวแล้วก็ลัดสนามหญ้าแบบเหยียบสนามหญ้าตรงนี้ไปสังเกตว่าตรงนี้ฮะหญ้ามันตายหมดเลยนะครับคือมันไม่มีหญ้าเนี่ยทั้งสองฝั่งเลยปะคือเขาอะนะครับเสียนิสัยแล้วก็ลัดถนนกันนะครับเจ้าของพื้นที่เนี่ยเขาเลยแก้ไขปัญหาโดยการที่เขาเอาหินมาโรยนะครับเห็นไหมไปที่เขามีแบบก้อนหนึ่งก้อนหินโรยใช่ไหมถึงก้อนหินมาโรยนะครับก็ยังไม่วายนะครับที่รถนะครับก็จะต้องมาเหยียบลัดตรงนี้ไปนะครับเอาต้นไม้มาปลูกไม่เคยรอดนะครับเพราะต้นไม้ต้นอื่นเขาโตมาแล้วใช่ไหมตรงนี้นะครับต้นกระเปียกหนึ่งเนี่ยต้นแค่นี้นะครับเพราะว่ามันโดนชนอยู่บ่อยๆนะครับ ในท้ายที่สุดเนี่ยที่นี่เขาเลยทนไม่ไหวนะครับเขาก็เลยเอาก้อนหินมาวางไว้นะครับและเรื่องราวของก้อนหินลึกลับนะครับก็เริ่มจากตรงนั้นแหละครับท่านผู้ชมตั้งแต่เอาก้อนหินก้อนนี้มาตั้งเลยครับเจ้าของร้านก็คงว่า จบแล้วนะครับปัญหาตรงนี้คงจะจบสิ้นกันสักทีคงจะไม่ต้องมานั่งปวดหัวกับการที่คนมักง่ายขี่รถลัดเข้าไปในส่วนตรงนี้แล้วนะครับแต่เขาคิดผิดนะท่านผู้ชมเพราะว่าสิ่งที่แปลกคือแม้ว่าก้อนหินที่วางนั้นจะก้อนใหญ่ขนาดไหนนะครับก็จะมีคนนะครับลัดสนามตรงนี้และไปชนมันอยู่ดีฮะถามว่าชนมากขนาดไหนนะครับเรียกได้ว่ามีภาพมากมายนะครับนี่ขึ้นมานี้เป็น10 คันนะครับชนแล้วชนเล่านะครับมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะก้อนเล็กๆเลยนะมันก้อนใหญ่นะครับแต่ด้วยความเสียนิสัยของคนหรือเปล่านะครับที่เขานะครับลัดเลาะตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูนะครับการ Street View ที่เขาถ่ายไว้หลายๆปีนะครับย้อนไปตอนปี 2014 นะครับจะสังเกตได้เลยว่าก้อนหินก้อนนี้นะครับถูกตั้งอยู่หัวมุมนะครับหญ้ายังเต็มอยู่เลยเห็นไหมท่านผู้ชมเขาแก้ปัญหาแล้วนะครับปี 2014 แล้วเรามาดูตอนปี 2016 นะครับจะพบว่าก้อนหินก้อนนี้นะครับ ก็ยังตั้งอยู่ที่เดิมท่านผู้ชมมันจะเริ่มจากต่อจากตรงนี้ท่านผู้ชมและปี 2021 ท่านผู้ชมดูมันพลิกนะครับก้อนหินมันพลิกตีลังกาฮะและปี 2022 ล่าสุดเนี่ยนะครับมันจะเคยอยู่ตรงนี้มันก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับก้อนหินก้อนอื่นๆเนี่ยยังคงเหมือนเดิมนะมีแต่ไอ้ก้อนนี้แหละนะผู้ชมที่มันมีปัญหานะครับทั้งที่ก้อนนี้ก็ตั้งอยู่ในแบบ position เดียวกันเลยนะครับคือครั้งนี้แต่มันก็ไม่มีใครไปชนมันคือคนชนแต่ไอ้ก้อนนี้นะครับชนแล้วชนเล่าอยู่นะไม่รู้ว่ามันเป็นก้อนหินที่ดึงดูดรถอะไรหรือว่ามีเรื่องลึกลับอะไรเกี่ยวกับก้อนหินก้อนนี้หรือเปล่านะครับ เรามาดูภาพของเจ้าก้อนหินก้อนนี้กันดีกว่านะครับว่ามีคนชนมันเยอะขนาดไหนนะครับมาดูกันที่ภาพแรกอันนี้เป็นภาพชัดๆของก้อนหินก้อนนี้นะครับภาพที่2นะครับก็เป็นรถนะครับที่เหมือนอันนี้เหมือนจะตั้งใจเกยขึ้นไปนะครับหรือว่ารถเขาอาจจะสูงมากๆจนมองไม่เห็นก้อนหินก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นรถเหมือนกันเห็นไหมนี่นะครับน่าจะเกยขึ้นมาเนื่องจากรถน่าจะสูงนะแต่ท่านผู้ชมคิดว่าจะมีรถแค่เฉพาะพวกนี้ที่เกยหรือเปล่าไม่ใช่ครับรถปกติก็เกยนะครับนี่คือรถแบบว่าครอบครัวนะครับก็ยังเกยอะไรแบบนี้นะครับนี่ท่านผู้ชมดูอันนี้คือเกยแบบขยับไม่ได้นะแบบชนแล้วเกยแล้วว่าขาอยู่อย่างนี้เลยนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยท่านผู้ชมนะเนี่ยแล้วดูดิเกยแล้วแบบว่าเจ้าของรถถึงกุมหัวเลยแบบอะไรวะเนี่ย นะฮะเนี่ยดูดิก็แปลกนะครับว่ามันเกยซ้ำเกยซักอยู่ก้อนหินก้อนนี้ดูเนี่ยท่านผู้ชม เนี่ยเป็นสิบสิบคันนะครับจนนักข่าวมาทำข่าวไอ้เจ้าก้อนหินก้อนนี้เลยนะครับว่ามันมีเรื่องลึกลับที่อะไรมากมายเกี่ยวกับก้อนหินก้อนนี้หรือเปล่าทำไมมันถึงมีคนมาเกยกันมันประมาณอาจจะเป็นเพราะรูปทรงที่มันเป็นรูปทรงแบบเฉียงขึ้นอะไรแบบนี้นะครับทำให้มันแบบสามารถให้รถขึ้นไปเกยได้อะไรแบบนี้อยู่บ่อยๆหรือเปล่านะครับเนี่ยถึงมีคนมาว่าเป็นแลนด์มาร์คมาที่นี่เพื่อที่จะมาถ่ายรูปกับไอ้ก้อนหินก้อนนี้เนี่ยดู <laughs> มันกลายเป็นแบบว่าเซเลบหรือว่าแลนด์มาร์คไปเลยนะครับดู <laughs> แบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับคิดยังไงกับไอ้เจ้าก้อนหินก้อนนี้นะครับมันมีอะไรพลังงานอะไรที่อยู่ในก้อนหินก้อนนี้หรือเปล่าหรือเป็นเพียงแค่ความมักง่ายของมนุษย์เท่านั้นก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของก้อนหินลึกลับนะครับที่อยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับมันถูกชนถูกเกยจนมันเป็นที่ กล่าวขานในโลกโซเชียลหรือโลกอินเทอร์เน็ตของเราเลยนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับก็คือเรื่องราวนะครับของเจ้าก้อนหินนะครับที่ลึกลับและน่าสนใจมากๆใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับและถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดคอนเทนต์ในช่องของเราที่จะมีให้ดูในทุกสัปดาห์เนี่ยสามารถกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันไว้ได้เลยนะครับเมื่อผมลงคลิปมันจะไปแจ้งเตือนในหน้าจอท่านผู้ชมเลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรอย่าลืมติดตามกันวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย